วิธีการเปลี่ยนนะคะสำหรับคนที่เป็นภาษาไทยสองรอบเนาะปกติจะมีภาษาไทยตรงนี้ออกมาเป็นสองภาษานะคะ ให้เรากดนี้ more เนาะจากนั้นกด time and language ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้เลยอ่าเป็น typing นะคะ ก็คือการพิมพ์เนาะจากนั้นเนี่ยเราเลือกมาตรงนี้ค่ะอ่า language and region นะคะ โดยที่ไอตรงข้างล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นภาษาแล้วก็ภูมิภาคเนาะเราก็จะเห็นว่ามีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ ให้เรามาดูตรงขวามุมตรงนี้เนาะก็กดที่จุดสามจุดของอภาษาไทยนะคะ ที่เป็นภาษาไทยตรงนี้เนาะเราก็กดที่จุดสามจุดตรงนี้ แล้วเราก็กดว่า language option นะคะ ก็คือตัวเลือกเพิ่มเพิ่มเติมเนาะเราก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าคีย์บอร์ดตรงนี้เนี่ยจะมีไทยเกตมณีนะคะสำหรับคนที่ขึ้นมาเป็นภาษาไทยสองครั้งอย่างอันนี้นะคะ มีทั้งภาษาไทยสี่ตัวเลย เราไม่รู้ว่าเราไปตั้งค่าตอนไหนหรือว่ามันขึ้นมาเองอัตโนมัตินะคะ ถ้าเรากด add keyboard ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มเข้าไปนะคะนี่เห็นไหมมันก็จะมีภาษาไทยสองรอบ ก็คือเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราต้องกดปุ่มเปลี่ยนภาษาสองรอบนะคะ ซึ่งเราไม่อยากเอาเนาะเราก็เอ่อเนี่ยเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้อะค่ะ มันจะเป็นภาษาไทยสองรอบเนาะเราก็กดลบมันออกนะคะ เพื่อที่มีภาษาไทยรอบเดียวเนาะเราก็กดที่ขีดสามขีดค่ะ แล้วก็กด remove ไปเลยนะคะ อ่ะเมื่อกด remove เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าภาษาไทยมีแค่รอบเดียวนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถ เวลากดปุ่มเปลี่ยนภาษาที่แป้นพิมพ์อะค่ะ มันก็จะมีภาษาอังกฤษหนึ่งรอบ ภาษาไทยหนึ่งรอบนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหลายรอบเนาะ